อ้าวรถดับเพลิงใกล้
มันโมโหแล้วมันจังใหม่หมด
เนี่ยครับเพราะคนไม่รู้
เมื่อก่อนคือไปเป็นบางส่วน
มันว่าตีสามมันใส่ ไป ฮะ ประมาณจัก มันสองมือเนี่ยเก็บของออกไป
แต่เพราะว่า
ซิดซิดซิดช่องสามช่องสาม
เป็นโรงเรียนเก่าแท้ๆเนาะ
แท้เลยค่ะเคยมากินมานอน
สภาพเดิมไว้ก็ยังดีเนาะสภาพโรงเรียนไว้
โรงเรียนไว้ ถึงมันจะร้างก็
มาพัฒนาดูแลตลอด
ก็เวลาทางโรงเรียน
วันที่ยี่สิบห้าก็มา
ก็หนีมากวาดไว้
วันที่ยี่สิบห้า
ก็ชุมชนก็ไม่ช่วยดูแลตลอด ไม่ใช่ว่า ราเอยยุบแล้วจะทิ้งขว้าง
พี่น้องพี่น้อง อายแล้วรอกลัว
นายกครับเหตุเกิดยังไงครับ
คือมี ชาวบ้านมองมาดูว่า มีแสงไฟ สว่าง ตรงโรงเรียน ก็เลยบอกเขา บอกมาบอกผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ให้มาดู ผู้ใหญ่บ้านก็ไปประกาศว่าไฟไหม้โรงเรียน
ให้ชาวบ้านมาช่วยกันดับไฟ
ช่วยกันดับไฟ
แล้วตอนท่านรองนายกมาถึงเป็นยังไงบ้าง
มันไหม้ ข้างบนหมดแล้ว
มาข้างบนหมดแล้วอืม เรียกรถดับเพลิงจากไหนมาบ้างฮะ
ก็ ตำบล ปราสาทยือ ตำบลนนปูนมาก่อน หลังจากนั้นก็ จะกง จะกงแล้วก็เทศบาล ไพบึงมา
อ๋อครับผม
รับแจ้งเหตุเวลา ห้านาฬิกาค่ะ
อ๋อครับ
ว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่โรงเรียนบ้านบ้านสลักได
ก็เลยมาดู
ค่ะ
ครับตรวจสอบแล้วเป็นยังไงครับ
ตรวจสอบเพลิงไหม้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดค่ะ แต่ว่าไฟลุกไหม้เกิดขึ้นเร็วมาก ก็รอช่วงรถดับเพลิงมาช่วยมาช่วยดับเพลิง
อืม
ไฟไฟมันโชขึ้นมากเข้าใกล้ไม่ได้
อืมครับผม
ไม่มีนักเรียนค่ะ เพราะว่านักเรียนเนี่ยไปควบรวมอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองอีไทยแล้วค่ะ
อืมประมาณปีไหนครับ
อ่า ไปควบรวมตั้งแต่ปีห้าเก้าค่ะ
แสดงว่าโรงเรียนนี้ไม่ไม่มีใครอยู่เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีใครอยู่เลยแต่มาทำความสะอาดอะไรดูแลไหมฮะ
ค่ะ เมื่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ก็ได้พาคณะครูมาทำความสะอาดค่ะ มาทำสะอาด
เอา
อ่า ทุกเทอมค่ะ มา มาดูแลโรงเรียน
อืม
เพราะว่ายังถือว่า อ่า อยู่ในการดูแลของโรงเรียนบ้านหนองอีไทยค่ะ
อืม